รัฐมนตรีชวนหลีกภัยที่ไปที่พนมเปญ ไปเจอกับฮุนเซนและพบกันเกิดการเริ่มเจรจาว่าในเรื่องการจัดทำหลักเขตแดน
ใช่ใช่
ทางบกของไทยกัมพูชา กรณีนี้จึงเป็นข้อตกลงเบื้องต้นฉบับแรกครั้งแรกเลย
นี่คือ43
แล้วมีข้อตกลงว่าจะต้องดำเนินการจัดทำคณะกรรมการร่วมไทยกัมพูชาที่เรียกชื่อกันต่อมาว่า
ตรงเนี้ย
JBC
ตอนนี้อันนี้ที่เป็นว่ากระทรวงต่างประเทศตรงเนี้ย
นี่ JBC ก็กำลังจะเริ่มเตรียมการก่อร่างสร้างตัวให้เกิดขึ้นเมื่อปี 2537 และในข้อตกลงฉบับแรกครั้งนี้ เป็นข้อตกลงครั้งแรกเลยบอกว่าให้เกิดก่อตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง คณะกรรมการเพื่อจะทำการยกร่าง MOU อาจารย์เริ่มแล้ว ก็จากปี 37 นายกชวนก็ เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงปี 38 ยุบสภานายกชวนยุบสภาเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีคนใหม่กลายเป็นบรรหารศิลปอาชา
แต่ที่ปัญหา
บรรหารศิลปอาชาเดี๋ยวนิดเดียวจ้ะมายุบสภาตอนปี
ครับ
39 นายกรัฐมนตรีกลายเป็นชนะเลือกกลายเป็นพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ต่อจากนั้นมา พลเอกชวลิตล้มเหลวเกี่ยวกับเรื่องฟองสบู่เงินถล่มทลายล้มระเนระนาดก็เลยนายกชวนก็มาเป็นต่อปี 40 นายกชวนปี 40 ก็เลยมาต่อเชื่อมความเดิมไงอาจารย์จากปี 37 ที่ตนเองเป็นนายกครั้งตอนนู้น ที่บอกว่าจะต้องมี MOU
จะทำหลักเขตแดนทางบก
นะ จะต้องมีคณะกรรมาธิการร่วมสองฝ่ายไทยกัมพูชาที่เรียกว่า JBC
ครับ
นายกชวนก็ต่อเนื่องตัวนี้พอต่อเนื่องตัวนี้มันจึงเกิดกรณี MOU 2543 เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงนี้ผู้ที่ทำผิดทั้งหมด คือกระทรวงต่างประเทศ
ใช่
อาจารย์ เจรจาเดี๋ยวนี้ผมถามหน่อย เจตนารมณ์ของคณะกรรมการ JBC แล้วก็ สาเหตุที่ทำ MOU เนี่ยมันคืออะไรที่แท้ๆจริงๆเลย
ในตอนนั้นด้วยเหตุจะทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการปักปันเขตแดน ข้อที่หนึ่ง
คือเขตแดนมันไม่มีหรือยังไงฮะ
เขตแดนนั้นหลักเขตบางหลักเขตเนื่องจากมันนานมาก หลักเขตตั้งแต่ปี 1904 1907 ที่ทำกันตอนนู้น
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5
หลักเขต 73 หลักตอนนู้นนับมาถึงวันนี้มัน103 ปี 104 ปีแล้ว
ครับ
แล้วหลักเขตแต่ก่อนมันก็ไม่ได้หลักแข็งแรงอะไรมั่นคงอะไร
หลัก
เพราะฉะนั้นไปโยกไปคลอนก็เละหมดแล้ว
โอ้หลักแข็งแรงกันนะอาจารย์นะสูงเหมือนกันนะ เป็นหลักปูนใหญ่กว่าหลักกิโลเลยแหละหลักกิโล
แต่ทีนี้เราไม่ตั้งคำถามว่าทำไมปักเขต
อืม
ตั้งแต่ช่องสงามไปถึงหาดเล็ก
ครับ
ทำไมไม่ปักตั้งแต่อุบลราชธานีผ่านเขาวิหารว่า
ครับ
ทำไมไม่ผ่านอ่ะ
ช่องอันม้า
มัน
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าหากว่าผ่านเมื่อไหร่ปั๊บมันเห็นสันว่าไอ้สันปันน้ำปราสาทวิหารมันอยู่ในเขตเรา
ครับ เขา อืม
มันถึงไม่ทำ
ไปปักหลักเขตที่หนึ่งอยู่ที่ช่องสงาม
ต่ำลงไป
ช่องสงามจังหวัดสุรินทร์
ใช่ใช่
อาจารย์ต่อ
เขาใช้เงื่อนไขงี้อาจารย์ คือเทคนิคของฮุนเซนของกัมพูชาเนี่ยนะกับของกระทรวงต่างประเทศของกัมพูชาเนี่ยมันสุดยอด
ครับ
มันเหนือกว่าของกระทรวงต่างประเทศไทยจำนวนมาก
ครับ
เทคนิคเริ่มต้นของเขาเนี่ยนะครับ พอเจรจาสร้างปี 37 มาใช่ไหมต่อจากนั้นมาพอปี 43 ก็เจรจาว่าในเรื่องสร้าง MOU ขึ้นมา
ครับ
เป็นข้อตกลง
ว่าจะ
ทบทวนกัน
สำรวจหลักเขตแดนทางบก
ถูกต้องไอ้เทคนิคตรงนี้เนี่ยนะครับฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาใช้เจรจาว่าในเรื่อง สนธิสัญญา 1904 กับ 1907 บวก
1907 1907
1904 บวก 1907 ที่สำคัญกัมพูชาเหนือกว่ารัฐบาลไทยตรงนี้ตรง สอดไส้บอกว่าอย่ากันนั้นเลยใช้แผนที่ด้วย
ใช่
พอใช้แผนที่ด้วยเท่านั้นเองกัมพูชาก็เอาเลยทีนี้แผนที่ฝรั่งเศสมาตราส่วน1:200,000ยัดไส้เข้ามา
ตรงนั้นน่ะมันที่สำคัญนักกระทรวงสาธารณสุขไม่ยอมรับ
นี่
ครับ
ใช่ไหมเพราะ
กระทรวงต่างประเทศไทย
ว่าเวลาฝรั่งเศสทำ1904เนี่ยมันตัด
อ๋อ
เขาพระวิหารนะที่อยู่ในสันปันน้ำเราอยู่ในเขตเราใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
เอาที่ลำตราว
ใช่
ใช่ไหมฮะตรงนั้นนะมันอยู่ตรงนั้นเขมรยืนยันตรงนั้นแล้วเราไปรับตรงนั้น
ใช่ใช่ ใช่ อ่า อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันตรายคือไอ้1:200,000มันอันตรายตรงนี้มันไม่ใช่1:200,000อย่างเดียวมันสัมพันธ์กับแผน เส้นเขตแดนที่เขมรตัด
ครับ ครับ
กินเขาวิหารไป
ถ้าอย่างนี้คือถ้ากระทรวงต่างประเทศทักท้วงตั้งแต่ครั้งนั้น
ใช่ไหมฮะ เขาไ
มันจะไม่มีปัญหา
ไม่กระทรวงต่างประเทศไม่ทักท้วง
ม่ทักท้วง
อ๋อ
นอกจากไม่ทักท้วงแล้วกระทรวงต่างประเทศทั้งกระทรวงเลยนะยังกลับยอมรับแผนที่ 1:200,000ด้วย
เขายอมรับเพราะว่าเขาถือว่าศาลโลกตัดสิน ทางจอมพลสฤษดิ์ไม่ยอมรับใช่ไหมแต่มันมาสอง
แต่กระทรวงต่างประเทศไทยเนี่ยขณะนี้เนี่ยบัดนี้เนี่ยยอมรับแผนที่1:200,000ของฝรั่งเศสและแผนที่ 1:200,000ของฝรั่งเศสมันขีดล้อมเทือกเขาเขตสันปันน้ำเขตไอ้
ใช่ ยังยืนยันนั้นอยู่
ครับ
หน้าผาตรงนี้ล้อมอ้อมมาทางฝั่งประเทศไทย
ครับ
อ้อมมาทางล้อมเอาไอ้ปราสาทพระวิหารอ้อมมาจนหมดไอ้นี่ 4.6 ตารางกิโลเมตรกินเสีย
ครับ
ทีนี้เทคนิคเขมรต่อ
เดี๋ยวผมถามแทรกนิดหนึ่งคนที่อยู่ในกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็จบตรีโทเอกไม่ได้จบป.4 ป
งงมากเอาทีนี้
เขาทำไมเขารู้ไม่ทันหรือว่าเขาแกล้งรู้ไม่ทัน
นั่นมันงงเลย
คุณตายแน่ นอกจากกระทรวง <laughs> ชื่อดีจังเลยนะคุณตายแน่คุณตายแน่ ชื่อนะ คุณตายแน่
ครูใครหรือเปล่า
กระทรวงอาจารย์ กระทรวงต่างประเทศนอกจากตนเองจะยอมรับแผนที่ฝรั่งเศส1:200,000ยังไม่พอนะ ที่งงมากที่สุดคืออะไรทีนี้ เอกสารในการทำ MOU 2543 มันประกอบด้วยความเห็นของหลายฝ่าย
ครับ
ที่กระทรวงต่างประเทศเป็นแม่งานเฉยๆต่อจากนั้นกระทรวงต่างประเทศในฐานะแม่งานก็สอบถามความเห็นจากหลายส่วนที่เกี่ยวข้อง
อืม อืม
หลายส่วนที่เกี่ยวข้องก็จะทำบันทึกยืนยันมาและยอมรับมาตรงนี้ชั่วร้ายที่สุดเลยงงมาก
มีอะไรมีหน่วยงานไหนบ้าง
ที่ร้ายที่สุดคือกรมแผนที่ทหาร
อืม
อืม
กรมแผนที่ทหารนะอาจารย์นะเป็นผู้รับผิดชอบแผนที่ทั้งโลกไม่ใช่ทั้งประเทศไทยนะ เพราะจะต้องดูจุดยุทธศาสตร์ทั้งหมดทั้งโลกว่าแผนที่ทั้งฐานจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะในอาเซียนเป็นอย่างไรย่อตรงมาอีกจนถึงกับประเทศไทยเป็นอย่างไร กรมแผนที่ทหารจะต้องยืนยันต้องรับรองรับผิดชอบต่อเรื่องแผนที่ปรากฏกรมแผนที่ทหารชอบ เห็นดีเห็นงามกับกระทรวงต่างประเทศคือใช้แผนที่ที่กัมพูชาเสนอว่ามาตราส่วน1:200,000นี้ด้วยกรมแผนที่ทหารก็ชอบ กรมแผนที่ทหารชอบทีนี้กระทรวงต่างประเทศก็ถามไปกระทรวงมหาดไทย
อืม
ในฐานะท่านดูแลกรมการปกครองดูแลพื้นที่กระทรวงมหาดไทยทั้งหมดตลอดแนว
ครับ
กระทรวงมหาดไทยเห็นเป็นประการใดกระทรวงมหาดไทยชอบ
อาจารย์มีหลักฐานหรือเปล่ามีเอกสารหรือเปล่า
มีเอกสารในการทำทั้งหมด
เหรอฮะ
ทีนี้เดี๋ยวเอกสารนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยว่า
อยู่ในนี้หรือเปล่า
โอ้มันเยอะแหละ
อันนี้เอกสารที่บอกว่าหลายๆกระทรวงใช่ไหม
ยัง ต่อจากนั้นเดี๋ยวคำเอกสารการยืนยันก่อน
อ๋อ
พอ
ครับ
กรมแผนที่ทหารชอบ กระทรวงมหาดไทยชอบ ต่อจากนั้นสภาความมั่นคง
อืมสมช
สภาความมั่นคงก็จะถามไปว่านี่มันเกี่ยวกับเรื่องเขตแดนชายแดนความเห็นของสภาความมั่นคงต่อเรื่องนี้เป็นอย่างไรที่รัฐบาลไทยจะทำ
ครับ
MOU กับกัมพูชาเนี่ย
อืม
และกัมพูชามีข้อเสนอดังนี้
ครับ
ก็คือยัดเข้ามาว่าด้วยเรื่องแผนที่1:200,000ของฝรั่งเศสขีดเองเขียนเอง
อืม
สภาความมั่นคงก็ชอบอีก
ครับ
หนักเข้าไปอีกทีนี้อาจารย์ กระทรวงกลาโหม หมดเลยอาจารย์ทั้งปลัดกระทรวง
อืม
นะเสนาธิการทหาร ทั้งบกเรืออากาศ แล้วประกอบไปด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ชอบไปหมดอีกกับเขาไม่ลืมหูลืมตาเลย จนวันนี้ก็ยังชอบไปประชุมกับเขาแม้แต่เมื่อเดือนที่แล้วที่ไปประชุมที่พัทยาก็ชอบกับเขาอีกเหมือนกันนะว่าในเรื่อง GBC นะอาจารย์เดี๋ยวจะค่อยคุยเรื่อง GBC
อืม
ร้ายกาจมากอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
ก็กระทรวงต่างประเทศผ่านมาก็คิดว่ากระทรวงต่างประเทศมีแต่ผู้มีความรู้เป็นระดับด็อกเตอร์ตรวจสอบมา
หมดเลย ชอบชอบ ชอบ ชอบ ชอบชอบหมดฝ่ายกรมสนธิสัญญาถูกต้อง
สมชก็ชอบกระทรวงกลาโหมก็ชอบ กระทรวงมหาดไทยก็ชอบ
กรมสนธิสัญญาของกระทรวงต่างประเทศที่ดูแลระหว่างประเทศกระทรวงต่างประเทศชอบหมดอีก
ครับ ครับ
พอชอบหมดอีกเท่านั้นก็เสนอนำเสนอกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี ด้วยเหตุที่การเจรจาตามบัญชาของนายกรัฐมนตรีที่บอกไปให้กัมพูชากับกัมพูชานั้นและพระท่านได้เป็นเจรจาตั้งแต่ปี 2537 ตั้งแต่นั้นแล้วยาวเฟ้ยมาเลยเป็นนิทานเล่ามา
ครับ
บัดนี้ได้ยกร่าง MOU 2543 เรียบร้อยแล้วจึงนำเสนอกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อมีความเห็น
อืม
พอมาถึงสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีตอนนั้น ก็เสนอโดยดร.วรากรสามโกเศศ ท่านผู้นี้เป็น
อดีตรัฐมนตรี
คณบดี คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และส่วนใหญ่
แต่ในสมัยตอนนั้นมาเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคนผู้นี้ต่อมามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการของรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสุรยุทธ์จุลานนท์ บันทึกเอกสารพอขึ้นได้ไหมเนาะ ถ้าดูเอกสารหมายเลข A นะครับเอกสาร A น่าจะเป็น
ครับ
A สัก 11 12 นี่แหละ
คือเขาเตรียมเอกสารมาเพื่อให้นายกเซ็นก็คือผ่านกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมที่อาจารย์บอกผ่านสมชพวกนี้ชอบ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 หมดเลย
นั่นแหละนั่นแหละ เรียบ ชอบ เป็นปึก เสร็จแล้วก็นำเสนอเลยชอบไปดูที่เอกสารหมายเลขน่าจะเป็น A11 หรือ A12 นี่แหละ
แล้วตกลง
ที่ทำเอาไว้ลองเปิดดูสิ
สุดท้ายมาถึงมือนายกชวนหลีกภัย
จะมีเลย ครับ ครับยัดเข้าไปในนั้นเลย นะสนธิสัญญา1สนธิสัญญาคศ1904และสนธิสัญญาคศ1907และแผนที่ว่าด้วยเรื่องมาตราส่วน1 ต่อ 200,000 ที่ฝรั่งเศสกับสยามประเทศทำยัดเข้ามาในนั้นลงชื่อนะครับดร.วรากรสามโกเศศรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เท่านั้นแหละนายชวนหลีกภัยในฐานะนายกรัฐมนตรีก็อนุมัติดูลายเซ็นเลยลายเซ็นน่าจะเป็นเอกสาร A13 เฮ้ยขึ้นได้ไหมหนอเนาะทำไงจะเห็นเนาะ
คือ
A11 12 13 ราวๆนี้ A11 เนี่ยนะครับจะเป็นปกหน้าที่เห็น1 ต่อ 200,000 แล้วดูเหมือนจะ A13 นี่แหละก็เป็นอะไรเออเนี่ยนะขึ้นแล้วเห็นไหมนั่น A อะไรไม่รู้นะอนุมัติชวนหลีกภัยเห็นไหมเห็นไหม
อันนี้นะ ครับ
แต่ดูหน้าหนึ่งดูหน้าหนึ่งเนี่ยนะดร.วรากรสามโกเศศเห็นไหมชวนหลีกภัยอนุมัติลงวันที่เท่าไหร่นะ12 มิถุนายน 53 ใช่ไหมนั่นน่ะ
43 43
43อ่ะ43 43 แล้วลองดูหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งของเอกสารฉบับนี้
ครับ
A11 หรือ A12 หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งของเอกสารฉบับนี้
ครับ
ถอยกลับไปอีก2หน้า
อันนี้คือเอกสารใบปะหน้า
ใบปะหน้าเลย
ที่แทรกซ้อนมาตั้งแต่สมชกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทย
ยัดเข้ามา ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
กรมแผนที่ทหาร
ใช่เลยเพราะเอกสารใบปะหน้านี้เป็นใบสรุปของพื้นที่ของเนื้อหาสาระที่ชอบมาทั้งหมดเนี่ยมาทำเป็นใบปะหน้าย่อ
เพื่อจะให้นายกเซ็น
นายชวนก็อนุมัติวันรุ่งขึ้นก็หม่อมสุขุมพันธ์ก็เดินทางไปกัมพูชาก็ไปเซ็นสนธิสัญญาเรียกว่า MOU 2543 นี่ไง
ครับ
ก็เกิด MOU 2543 ขออนุญาตต่อเนื่องนิดหนึ่งไหมจะงงมากตรงนี้ งงตรงที่ฮุนเซนเทคนิคยังไงจึงเข้ามายึดที่บริเวณรอบๆปราสาทได้เบื้องต้นพอเกิด MOU 43 ปั๊บใช่ไหม
ครับ
เท่านั้นแหละฮุนเซนก็ ส่งหน่วยจัดตั้งหน่วยแรกคือชาวบ้าน มาทำการ ทำมาหากิน
ใช้ชีวิต
ขายไม้ ก็รู้ว่าเจ้าหน้าที่ทางการไทยมันตะกละ เริ่มต้น บริเวณตรงนี้ผลประโยชน์ไม่ได้มีเรื่องเยอะ ไม่ได้มีเรื่องเยอะเรื่องไม้เท่านั้นเอง
ไม้พยุง
เอ้ยไม้ชิงชันไม้พยูงไม้มะค่าโมงคุณก็ไปเดินดูโต๊ะนะโต๊ะมะค่าโมงที่มีความกว้างแผ่นเดียวประมาณ2 เมตร2 เมตรกว่าๆเนี่ยนะ ประเภทแบบนี้เนี่ยนะมาจากกัมพูชาทั้งนั้นชายแดนไทยกัมพูชาทั้งนั้น เป็นถือเป็นเพชรของไม้ เอาละ รู้ว่าข้าราชการไทยตะกละเรื่องนี้ ผลประโยชน์เรื่องไม้ไม้นี่มันแบกหนักมาก เพราะหนึ่งคันรถปิกอัพเนี่ย1 ตันหรือตันครึ่งเนี่ยนะ
ทีนี้ที่ฮุนเซนมาเขาแน่คือผลประโยชน์เรื่องไม้
เท่านั้นเอง
ยังไม่ใช่เรื่องเขาวิหาร ใช่ไหมฮะ
เริ่มต้น
ใช่ไหมฮะ
คือที่ส่งชาวบ้านเข้ามาเนี่ย
แต่ตอนนี้ไอ้ผลประโยชน์เรื่องไม้เนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ
กับฝ่ายไทยจึงเกิดขึ้นมา
แต่
ตอนนั้นยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปราสาทวิหาร
อยากรู้ไหมต่อไปว่าผลประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรนี่เป็นความลับเลย
อืม
ไอ้เรื่องไม้ธรรมดาออกมา ลามปามทีนี้ก็ส่งชาวเขมร ชาวเขมรที่จัดตั้งนั้นก็คืออะไรครอบครัว
ทหาร
ของทหารเขมร เป็นภรรยา
ครับ
เป็นญาติพี่น้องของทหารเขมรบวกด้วยทหารเขมรและก็กลุ่มคนของ ผู้ชายเขมร ที่ทำการตัดไม้ แล้วก็ส่งไม้ขึ้นมาแล้วก็มาสร้างกระท่อมสร้างอะไรอยู่ชายแดนก่อน
อืม
ถึงมันถึงลามปามมาเป็นสร้างวัด
อืม
ต่อจากนั้นสร้างวัดเสร็จแล้วก็กองกำลังเขมรก็เข้ามาดูแลคุ้มกันอยู่บน 4.6 ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทพระวิหาร
ครับ
เทคนิคฮุนเซนแล้วทีนี้ เกิดการเจรจาที่ผมเคยยกตัวอย่างบอกว่าขอกราบพ่อท่าน วันนี้จะขอปักกลดผมจะขอกางมุ้งอยู่ที่พื้นที่สันติอโศก นี่ตำราฮุนเซน ใครอย่างนี้ขอกราบพ่อท่านผมทีนี้ผม
ครับ
ขอกางมุ้ง กางเต็นท์อยู่ที่สันติอโศก แต่พรุ่งนี้เช้าขออนุญาตเจรจากัน พรุ่งนี้เช้าขออนุญาตเจรจาโดยใช้เงื่อนไข MOU 2543 แล้วโดยใช้หลัก JBC ที่มีอยู่
เปลี่ยนจากสันติอโศกได้ไหมอาจารย์
ก็ ถูกต้อง
ขออนุญาตแทรกเปลี่ยนจากสันติอโศกไปเป็นบ้านนายกอภิสิทธิ์ได้ไหม
บ้านนายกที่ดินนายกก็ได้
ที่สุขุมวิทอ่ะ
ที่สุขุมวิท
อืม
นี่คือเทคนิคฮุนเซน มันจึงเกิดกรณี ว่าด้วยเรื่องการเจรจากรอบข้อตกลงบริเวณพื้นที่ปราสาทพระวิหารโดยจำเพาะเขียนระบุชัดเจนในข้อตกลงอันนี้คือพื้นที่วัด
อืม
ดูเอกสารน่าจะเป็น A12
ครับ